สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ทุกคนน่าจะได้เห็นชื่อ vlog เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือ vlog ของกำแพงนะครับ เรากำลังจะไปดูการแข่งขัน PNC ที่ประเทศเกาหลีอีกแล้ว 안녕하세요 เรามากันกับทีมงานหลายชีวิตประกอบไปด้วยไอกีนแล้วก็ก้า แล้วก็ไอแทนอ้าวอยู่ไหนอะไอแทนไม่อยู่นะครับเกิดอะไรขึ้น แม่งลืมพาสปอร์ตนะครับโอเคนะครับ แล้วก็มีทีมงานไปหลายคนมีไออาร์มไอโบ๊ทไอเหี้ยชื่ออะไรนะออม แล้วก็มีฟูหญิงหนึ่งคน น้องอีเมมนี่แล้วก็มีแทนคือน่าจะมีไปเท่านี้พาสปอร์ตน่าจะมาทัน
ประโยคนี้เริ่มก่อนที่เราจะออกจากบ้านวันนี้กล้าพิมพ์อะไรในกลุ่ม
เป็นมาว่า This is the final call for passenger กำแพงอย่าลืมพาสปอร์ตอย่าลืมพาสปอร์ตนะ bro
แล้วเป็นยังไง
ลืมพาสปอร์ต
กูถามว่าแปลว่าอะไร
อย่าลืมพาสปอร์ตไง
อ๋อเขาตอบด้วยหลุดเลย
บ้านชลบุรี
ไกลจัดก็คือแค่เอามาเล่าให้ฟังแบบอ้าวพี่แทนลืมพาสปอร์ตเหรอครับ ก็คือเราเผื่อเวลามาแล้วคือเรามาเร็วมากๆ จริง ๆ คือไม่ได้แบบมีความรับผิดชอบคือหิวข้าวคือหิวข้าว
ถูก
เราเล่นเราก็เตรียมตัวแหละเพราะว่าเผื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้
นี่ไง
เผื่อมีเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็เกิดขึ้นแล้ว
ไอ้แทนเพื่อนละไอ้แทนเพื่อนละ
ฝากเพื่อนๆด้วย ผมจะลงคลิป vlog ทุกวันทุกคนจะได้เห็นพวกเราแล้วก็บรรยากาศในงาน แล้วก็คือมันเป็น vlog เลยนะ ไม่ได้ทางการนะคือแบบเหมือนกูอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายอ่ะ
ใช่
ยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามทีมชาติไทยพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมครับผม
กำแพง
ทีมซีเคท
ทีมที่เไม่ใช่นะทีมชาติไทย PNC นะเชียร์ด้วยครับผม
โดนอีกรอบรอบก่อนไม่ตรงนี้ไงรอบนี้หลุดวีอีกลูฟี่นะ
เร็วรีบถ่ายเยี่ยมเลยขา
เรียบร้อยถ่ายรูปก่อนทำไมคุณเพิ่งมานะ
พี่บอยเอาใหม่เมื่อกี้มีคนบอมมายืนเก๊กอยู่ข้างหลังไง
เร็วขาฉีกไอ้เหี้ย เมื่อกี้ว่าไงนะมาทำไมมาสาย กูจะเล่าให้ฟังเรื่องอะไรอย่างนี้กูขับมาแบบว่าอีกประมาณ20นาทีถึงที่เนี่ยแล้วกูก็กำลังนั่งเช็คแอปใช่ป่ะแล้วมันให้กรอกเลขพาสปอร์ตกูเลยแบบไอ้เหี้ยพาสปอร์ตไม่ได้เอามานี่หว่า ไอ้สัตว์อันนี้คือหนึ่งนะกูก็โทรบอกเพื่อนกูขับรถไปบ้านกูเอาพาสปอร์ตแล้วมาส่งกูด่วนเดี๋ยวนี้พอขับไปถึงปุ๊บเพื่อนกูไปเอาพาสปอร์ตแล้ว แต่กูก็ลืมนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยบัตรประชาชนต้องใช้ด้วยป่าวะเพราะกูลืมเอากระเป๋าตังค์มาเพราะกูลืมเอากระเป๋าตังค์มา กูก็โทรไปบอกเมียอีกว่าเธอกระเป๋าตังค์ก็ไม่ได้เอามา รถมันก็จึ๊กจักจึ๊กจักกว่าจะออกมาจากบ้านกูนะ
อ๋อจริงๆบัตรประชาชนไม่ต้องใช้
ทีนี้พอออกมาแล้วสะพานตรงนี้นะมันจะเลี้ยวซ้ายแล้วเข้าสุวรรณภูมิเลย ด้วยความที่กูกำลังลกกับพาสปอร์ตแม่กูเขาไม่รู้ยังไงเขาน่าจะลกไปกับกูด้วยแม่กูขับเลยแม่กูขับเลย ไป
ลกมาด้วยเลย
แล้วก็ยูเทิร์นกลับมา แม่งก็เลยช้าพี่
อยู่ถึงโคตรไกล
ใช่ไปนู่นเลย
แต่เราเผื่อเวลาไว้แล้วเราเผื่อเวลาอุบิเหตุไว้แล้ว
กะเวลาอยู่แล้วสบาย
โอเคไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
อยู่หรืออยู่ไปเหี้ย
หรืออยู่ไอ้ควาย
ต้องไปซื้อเน็ตที่นู่นซิมผมมันเป็นซิมเก่าผมเพิ่งไปไต้หวันเดือนที่แล้วเองนะก็ยังใช้ได้นะอยู่ๆก็ใช้ไม่ได้กลายเป็นรอบนี้ผมต้องไปซื้อซิมที่นู่นเป็นพวก Pocket Wi-Fi อะไรเงี้ยเราก็มา
ไอ้เหี้ย
กินข้าวกันจริงๆเดี๋ยวมันมีกินบนเครื่องแล้วแหละแต่ว่าบนเครื่องมันไม่ค่อยอิ่ม
บนเครื่องมันได้ฟรีครับตรงนี้เราจะกินเสียเงินกันเราอยากใช้เงิน
เราอยากใช้เงิน
เพราะว่าเงินเราทำงานมาทั้งปี ก็มากินอันนี้แล้วหมดเลยไม่เหลือใช้ที่นู่นละ
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาหลีแล้ว
สนามบินอินชอนเพื่อน
อยู่อินชอนตอนนี้รอเอากระเป๋าผมนอนไม่หลับเลย นะครับไอ้ก้าด้วย
<laughs> ผมเอาผ้าห่มมาคลุมหน้า
เออแล้วคุมหน้า
คือไม่ได้กระแดะหรืออะไรนะช่วง2 ปีหลังครับผมเรียกว่าตัวผมอ้วนแล้วนะผมมานั่ง business ตลอดคือเวลานั่งแล้วมันเราได้นอนเต็มที่
ไปเฮียเอาง่ายแค่เดินผ่านบอกเฮียดูสบายวะ
พอรอบนี้มานั่งอ่ะมานั่งที่ธรรมดาก็คือผมก็นั่งได้แต่ว่าแม่งหลับไม่ได้เป็นออฟฟิศซินโดรมอ่ะ
อ่า อ่า
แม่งเมื่อยแม่งแบบนอนไม่ไหวแล้วแบบผมอ้วนอ่ะแบบผมอ้วนแล้วก็อึดอัดอ่ะ
ถ้าถามว่ากูเป็นไหมขนาดกูยังปวดตูดเลยนะปวดตูดปวดขา
ก็เลยไม่ได้นอน
นี่มึงต้อง recap ไปเฮียนู่น
อย่าไปประจานมันเลยเฮียแม่งนั่งเครื่องบินแม่งมีเรือมาด้วยอยู่บนเครื่องบินทำไมมีเรือมาด้วยวะ
เสียงเป็นไงวะไม่เสียงไงวะบนเครื่อง
ก็เดี๋ยวเราเอากระเป๋าหารถไปโรงแรมไปกิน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 
อันนี้เหรอ
นี่เด็กถือเป๋าผม นั่นแหละนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละ นี่
ผมไม่อยากจะพูดงั้นเลยถ้าเราหารถไม่ได้เราต้องเดินไปโรงแรม72 กิโล
เดินโรงแรมที่สอง
72 กิโล
ไอ้เฮียนี่คือเรา survivor เหรอ survivor ในชีวิตจริงเหรอ
แต่ให้กล้าดูกล้าไม่เชื่อว่ากระเป๋าผมแพง
สวยมากเลยนะ
เชี่ยดูดิใช้นิ้วด้วยใช้นิ้วด้วยอ่ะนี่
นี่
ไปแล้วเท่าไหร่
30,000
ไป
เป่าครบหารถกันแล้วเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะครับเราลง vlog กันทุกวันนะครับ25 26 27 28 จนกลับมาอินชอนนี่แม่งตรงกับโป๊กเกอร์กูเลยนะ
มาเลย ทิ้งกระเป๋า
แต่โป๊กเกอร์แข่งวันที่1กูกลับก่อน นี่คือรถที่เราเรียกมานะครับก็เป็น2คันนะเราเดินทางไปที่โซลประมาณ80กิโล
กลางเมือง
ใช่ 2 ชั่วโมง
เหมือนเราอยู่กรุงเทพแล้วไปบางแสน
<laughs> ใช่
เหมือนอยู่บ้านผมแล้วไปบ้านแทนไกลหน่อยแต่ว่าก็สะดวกสบายคือเวลาเรามาเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่มีแอปพวกแกร็บพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราต้องเขามีของเขาเองแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบรู้วิธีใช้อ่ะเรียกอ่ะจะถูกกว่านิดนึงโอเคเตรียมตัวออกเดินทางได้
เขามีของเขาเอง ไปครับ
ชลบุรีครับ
เกาหลีโซ ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนั่งรถมาน่าจะประมาณชั่วโมงนิดๆได้โรงแรมเนี่ยแจ๋วเลยเพราะว่าอยู่ใกล้กับร้านปิ้งย่างมีเซเว่นแล้วก็มีร้านกาแฟสตาร์บัคอยู่ตรงนู้นครบครันจริงๆก็ไม่ใกล้ที่แข่งเท่าไหร่นะก็ถ้าจะเดินไปแข่งอ่ะก็ประมาณ3บล็อก3บล็อกใหญ่อยู่ ไกลอยู่
เราจองห้องไว้4ห้อง มี1ห้องที่เราจะ check in late ก็คือใช้ห้องได้ก่อนวันนี้ แต่อีก3ห้องคือเช็คอินวันนี้ตอนประมาณบ่าย 3ซึ่งตอนนี้ 10 โมงครึ่ง
10 โมง
10:20 เท่ากับว่าเรา
5 ชั่วโมง
เปื่อยๆยาว
คำถามคือทำไมอีก3ห้องเราถึงเช็คอินไม่ได้
ๆห้องหนึ่งที่เช็คอินได้คือห้องนั้นอะถูกจองไว้เมื่อวาน
แล้วทำไมเราไม่จองเมื่อวาน
ไม่รู้เพราะกูไม่ใช่คนจองไอ้สัตว์
อ๋อ เราแบ่งห้องนอนกันเรียบร้อยผมนอนกับไอ้กีนแทนนอนกับก้าทีมงานนอนด้วยกันน้องเอ็มก็นอนคนเดียวเดี๋ยวเราเช็คอินแล้วก็เราน่าจะเอาของเนี่ยไปเก็บไว้ที่ห้องเดียวกันก่อนเดี๋ยวเราน่าจะออกมาหาอะไรกินนะครับพอกินข้าวกินกาแฟเสร็จปุ๊บเราก็จะไปสถานที่แข่งเพื่อไป set up stream นะครับนอกจาก vlog ที่เราลงแล้วเนี่ยที่ผมลงทุกวันอยู่แล้วในทุกเวลาก็ประมาณ 5-6 โมงที่ไทยอ่ะก็คือพวกเราไลฟ์ด้วยแต่ว่าเราจะดูอยู่ที่งานเนี่ยแหละว่ามันแข่งกันกี่โมงก็เข้าไปดูช่องหลักก็ได้หรือว่าดูช่องพวกเราก็ได้พวกเราก็จะ watch กันที่งานเลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นแค่เรากลุ่มแรกๆนะที่มา watch PUBG ที่งานเราเดินออกจากโรงแรมมานิดเดียวเลยแล้วก็เลี้ยวขวามากินกาแฟที่คนเกาหลีเขาแนะนำนะครับว่าถ้าจะกินกาแฟต้องกินที่นี่นะครับก็คือเหมือนเป็นกาแฟแบบท้องที่นะครับเมกาคอฟฟี่คือมีอยู่ทุกที่ผมว่าสั่งช็อกโกแลตไปแล้วก็ข้างๆโรงแรมเป็นแล้วไปกินที่มึงบอกมันคืออะไรนะ
อ๋อลอตเต้โว
มันคืออะไรลอตเตอร์เวิลด์
คือ เยี่ยมคิดคำไม่ออกเลย
สวนสนุก
เออ feel ประมาณแบบ
มันอยู่ใกล้เราจัดเลยเหรอ
นี่ไง
อ๋อเนี่ยนะ
เนี่ยเอ็มพี่เห็นว่าลอตเต้เวิลด์ลอตเต้โฮเทลรีสอร์ทอะไรเงี้ยมันจะอยู่แบบข้างในหมดเลยพี่เห็นไอ้เนี่ย
อ๋ออารมณ์แบบดรีมเวิลด์บ้านเรา
อ่ะ
ซึ่งซิกแลตบอกจะตื่นเช้าทุกวัน
มาสวน
ไม่ได้ไปเล่นนู่น
ไม่ได้ไปเล่นโนนพี่แต่ผมเคยไปลอตเต้เวิลด์ที่ญี่ปุ่น
เอ้าอ๋อลอตเตอร์เวิลด์มีหลายที่
ผมจำไม่ได้ว่าใช่ป่าวะ แต่ผมเคยมา
คนดูเห็นไฟแดงนู้นไหมประมาณแบบ
อ่า
5-6 ไฟแดง
อ่า
เรียกว่า1บล็อกนะครับแล้วเดินไปทางนู้นอ่ะ 3บล็อกอ่ะคนดู
บอก สามบล็อกใหญ่อ่ะ
คิดว่าเราเดินไหม
เดินนี่เดิน
ไปดิ เดี๋ยวกูขึ้นรถเดี๋ยวกูขึ้นรถ
พี่เดินเลย
มาแล้วเดี๋ยว
ไหนช็อกโกแลตกูนี่ มาแล้ว
3,500 วอน
มีวงบอยแบนด์ด้วย
ราคาถูกนะ 3,500 วอน
รสชาติดีเลยนะช็อกโกแลต
อร่อยปะ
กินเนี่ย ดีเลยอะไปหาร้านข้าวต่อกันก็ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพลง <laughs> ก็จบที่เฝอเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งจะ 11 โมงเพิ่งจะเริ่มเปิดร้านกันนะครับเราก็เลยเดินหาร้านไม่เจอก็เลยกินนี่ไปก่อนนะนี่แล้วก็มีไก่ทอดโอเคกินก่อนเติมพลัง ตอนนี้เวลา 4:30 นนะครับหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วทีนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ที่ห้องกับกล้า2คนส่วนแทนก็ไปถ่ายอะไรไม่รู้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คือทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องห้องเดียวอัดกันก็รอจนบ่าย 3แล้วก็เช็คอินพอเช็คอินเสร็จก็ได้พักได้ผ่อนนะครับตอนนี้ก็เพิ่งได้ออกมานะครับ 4:30 นเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่สนามแข่งกันนะครับวันนี้เราจะมีการ tech check ไป test stream ไป set stream ใช่ไหมพรุ่งนี้นะครับจะได้ watch party ให้คุณผู้ชมก็คือวันเนี่ยวันที่เราลงคลิปได้แหละวันนี้แหละคุณผู้ชมจะได้รับชมกันเป็น watch party จากตรงนี้ไปน่าจะนั่งรถกันไปเพราะว่าระยะทางมันไม่ใกล้เท่าไหร่นะครับตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วเพราะว่ากินอยู่ข้างในแล้วก็แทนกับก้าเนี่ยออกมาก่อนแล้วแต่ไม่รู้ไปไหนละ หาไม่เจอ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เหนื่อยอยู่นะเพราะว่ามาปุ๊บแล้วเราไม่ได้เช็คอินไงแล้วเราไม่ได้นอนบนเครื่องนะเพราะว่าบนเครื่องแม่งนอนลำบากเย็นนี้นะครับนัดกันแล้วว่าจะต้องกินเนื้อย่างให้ได้เนื้อย่างหมูย่างอะไรก็ได้นะครับขอให้ได้กินหลังจากวันนี้อีก 3-4 วันติดก็คือเราจะลุยงานกันยาวๆเลยนะครับจะไม่ได้มีโอกาสเดินออกมาแบบหาที่กินหรืออะไรอย่างนี้แล้วน่าจะทำงานแบบยาวๆเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามา ด้านในงานขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็ set stream แล้วมุมของเราเนี่ยที่คุณผู้ชมจะเห็นน่าจะเป็นมุมนี้เป็นแบบนั่ง watch อย่างนี้
สมมตินะ
นะครับอันนี้เพื่อนๆกำลังเซตอยู่ผมไม่ได้กินแรงนะตรงนี้มันกำลังจัดพื้นที่กันอยู่
มันอาจจะต้องอย่างนี้หรืออย่างนี้แล้วตรงกลางก็เบาสิ
นี่คือมุมที่เรานั่งอยู่ครับ งานอยู่ตรงนี้เลย
ไอ้ยังมุมโคตรโหดอ่ะโหดจัด
วันนี้ยังไม่ค่อยมีคนเยอะมากครับคนส่วนใหญ่จะไปนั่งอยู่ตรงนู้นกันเพราะว่าเกาหลียังไม่มาแข่งอันนี้เขาเริ่ม map แรกพอดีตอนนี้เราเปิดคอมกำลัง setting อยู่เรียบร้อยแล้วคนที่เป็น technical ของเราในการใช้คอมก็คือแทเน็กช่ำชองทุกอย่าง ย้อนสอนนิด ย้อนแสงย้อนสอนที่ย้อนแสงนิดนึงนะครับก็เมื่อกี้เราเซตเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้จะ1 ทุ่มแล้วนะครับ1 ทุ่มที่แบบสว่างมากนะครับที่เกาหลีตอนนี้เราพาคุณผู้ชมออกมาดูด้านหน้านะครับเป็นพวกบูธ merch นะครับซึ่งเขายังไม่เปิดนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงรอบ final อันนี้เราแค่ให้มาแบบชิมลางหน่อย
เขาเขียนว่า predict the winner ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับบูธที่แบบให้ทายผลป่ะ
ทายผลว่าแบบใครจะเป็นชงเป็นแชมป์
คงเป็นกิจกรรมของเขา gift zone น่าจะเป็นพวกโซนแจกของนี่เป็น player lounge ใช่นั่นไง PUBG Nation น่าจะเป็น player lounge ตรงนี้ป่ะกูไม่แน่ใจแต่ว่า
อ๋อโอเค แล้วให้ player มานั่งเหรอ
ไม่ร้อนชิบหายวะ
อันนี้ขายเสื้อ merch แบบขายเสื้อแล้วก็ผ้าชูอ่ะ
อาชูอาโอ
ผ้าในเกมอ่ะผ้าในเกมอ่ะที่ชูอย่างเงี้ย
ป้ายในเกมอ่ะป้ายในเกมที่ชูเงี้ยชู
ใช่ใช่แล้วตรงนู้นก็จะเป็นบูธสปอนเซอร์อันนี้ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวตอนเปิดจริงเราพาคุณผู้ชมมาดูอีกทีหนึ่ง นี่1 ทุ่ม
เที่ยวโคตรสว่างอ่ะ
ฟ้าสว่างจ้าเลย1 ทุ่ม
เพราะมันเป็นหน้าร้อนหรอวะ
เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกินปลากันหน่อย หิวมาก และแล้ว เราก็มาจบที่ เนื้อย่างจนได้ นี่เลยเอามาแจ๋วๆเลย อิ่มอร่อยกับมื้อนี้สั่งเบียร์มั้ยเนี่ย
แดงเลย ตายเลย
เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ
กว่า30 ชั่วโมงที่เขายังไม่ได้นอน
เรายังไม่นอนกันประมาณ30 ชั่วโมงนะ
ปิด
ไวเกิน
อ๋อโอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องละเพิ่งจะกินข้าวกันอิ่มๆเลยแล้วมัน ล้ากันมากแล้ว30 กว่าชั่วโมงเนี่ย36 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีบางคนได้งีบบ้างครึ่งชั่วโมง
อ่า ชั่วโมงหนึ่งเต็มที่อ่า
ชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ผมได้หลับอยู่ครึ่งชั่วโมงอยู่
ใช่ใช่
ถือว่าทรหดมากคิดว่าวันนี้น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีสุดละ
เคลียร์ทุกเรื่องเอ้ยแต่เก่งนะเพราะว่าจริงๆถ้าบอกว่า36ชั่วโมงเพราะว่าเราใช้ชีวิตตั้งแต่เมื่อวานเราเดินทางกลางคืนเช้าแล้วก็คือเราถึงที่เนี่ย6 โมงเช้า7 โมงเช้าประมาณนั้น
ใช่
แล้วเราก็ใช้ชีวิตต่อเลยทันทีโดยที่ไม่ได้นอนไอ้
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปถึงที่สนามที่เราไปกันโอ
คงช่วงบ่ายเย็นช่วงเย็นเย็นบ่าย 3บ่าย 4ประมาณนั้น
อาจจะไปไวกว่านั้นเพราะว่าเราอาจจะแบบว่าอยากเจอนักแข่งอยากไปเซตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามการแข่งขัน
อ่าอาจจะอย่างนั้น ไปเซ็ต อ่า
PNC ด้วยนะครับก็ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยนะครับวันที่คลิปลงเนี่ยคือวันแรกที่ทีมไทยลงละ
ถูกต้อง
ยังไงก็ฝากคลิป vlog ของผมด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิป short ของกรีนจะลงอยู่เรื่อยๆ
อ่าใช่
ช่องไอคูรูเซียนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีตามหลังมาของช่องแทนจะเป็นแบบ behind the scene
แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจกำแพงเรา มันจะมีบางอย่างที่ Exclusive เฉพาะเพจเราที่จะลง
ก็คือเพจกำแพง
ใช่ตรงตัวเลย
นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้โอเคครับนั้นเดี๋ยวผมขอตัวพักผ่อนแล้วก็นอนก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ